สวัสดีครับเพื่อนๆครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ Your Friend is a Doctor ทาง Doctor V Channel นะครับ ผมนายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณามัยเพื่อนของท่านนะครับ ในวันนี้เป็นเช้าของวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ อ่า วันนี้เป็นวันทำงาน <laughs> นะของใครๆหลายๆคนนะครับ เริ่มต้นวันแรกนะ ทำงานวันแรกนะครับ ทำไปทำมาเนาะจะหมดเดือนหกแล้ว เอ่อ เดือนครึ่งปีจะหมดจะผ่านไปอีกแล้วนะครับ แป๊บๆนะ แล้วก็เกิดคำถามนะ มีเริ่มมีคนมาถามเยอะขึ้นเรื่อยๆนะว่า เออ ไอ้ตัวโควิดเนี่ยนะ เออ คุณหมอมันดูสถานการณ์เนี่ย มันก็ดูดีขึ้นมาเยอะแล้วนะ ถ้าเทียบกับเมื่อก่อนนะ อย่างเช่นถ้าใครที่ได้ฟังนะ ช่องของเรามาโดยตลอดเนี่ย เพื่อนๆก็จะรู้สึกแหละว่าผ่อน ความผ่อนคลายในจิตในใจเนี่ยนะ เกี่ยวกับโควิดเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆนะ สถานการณ์โควิดในบ้านเราเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆจริงๆนะ ซึ่งผมก็บอกมาเสมอแหละนะว่า เออ ไม่ต้องกังวลมากแล้วนะครับ ทุกอย่างมันกำลังจะดีขึ้นนะ นี่บอกมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะ แล้วก็ ก็คาดเดามาตั้งแต่ปีที่แล้วเช่นกันว่าจริงๆคาดเดาพลาดนะ ไม่ตรง ไม่ตรงหรอก แต่ว่าก็ไม่ได้ห่างมาก ไม่ได้พลาดเยอะนะ อ่า คาดเดาว่าต้น ต้น ต้นปีนะ เป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย ฟ้าจะสว่างขึ้นนะ คาดอย่างนั้น ผมคาดใจผมอะคาดว่าประมาณกุมภามีนา นะ ถ้าใครเคยดูคลิปที่ผมบอกว่า อ่า เดี๋ยวสถานการณ์ของเราจะดีขึ้นในตอนที่สถานการณ์ของเรากำลังย่ำแย่ที่สุดในช่วงนั้นนะครับ แล้วก็ใกล้เคียงนะ เอาว่าใกล้เคียงนะ นะ ประมาณตอนนั้นนะเดลต้ามันจบใช่ไหมล่ะ ปลายปีคิดว่าเปิดปีใหม่จะ จะสบายมากๆแล้ว ปรากฏว่ามีโอมิครอนเกิดขึ้นที่แอฟริกาใต้ขึ้นมา ตอนปลายๆเดือนพฤศจิกา ก็คาดเลยล่ะนะ เราพอมีโอมิครอนปั๊บเนี่ย คาดทันทีเลยแหละว่าเข้าไทยแน่ <laughs> ในช่วงนั้นใช่ไหม ผมก็บอกเข้าไทยแน่นอน ยังจำได้เลยผมไปไลฟ์อยู่ที่เขาใหญ่นะ บอกว่าไม่ต้องกลัวหรอกว่าโอมิครอนจะไม่เข้าไทยเข้าแน่ๆนะ นะ ก็ทำให้ไอ้การคาดเดาตอนแรกว่าจะจบเดลต้าเนี่ย ที่คาดว่าจะจบต้นต้นปี คาดต้นปีก็คือกุมภามีนาก็โดนเลื่อนออกไปนะ พอโอมิครอนเข้า โอมิครอนเข้านะครับ สถานการณ์เนี่ยดูแย่ลงอย่างชัดเจนเลย คือจำนวนผู้ติดเชื้อนะ แย่ลงในสถานการณ์ผู้ติดเชื้อนะ แต่ว่าโดยรวมในสถานการณ์ของผู้ที่เสียชีวิตเนี่ย ก็ยังมีอยู่นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่สูญเสียทุกท่านด้วยนะ ก็โอมิครอนมาผู้ติดเชื้อเยอะมากเลย มันทำให้การคาดเดาในตอนแรกเนี่ยผิดพลาดไปนะครับ ผิดพลาดไป แต่โอมิครอนเนี่ยอย่างไรก็ตาม มันก็มาลงจริงๆนะ มันไม่ได้ลงกุมภาไม่ได้ลงมีนา แต่มันมาลงจริงๆในช่วงปลายเดือนเมษายน ถ้าเพื่อนๆพอจะนึกภาพตามผม นะ ประมาณช่วง เอาจริงๆช่วงสงกรานต์นี่เราสบายแล้วนะที่ผ่านมาถูกไหม แล้วก็ช่วงเมษายนเนี่ยกำลังสบาย แม้ตัวเลขจะดูติดเชื้อเนี่ยวันหนึ่ง โอ้โห เยอะมากเลยนะ หลักหมื่นเลยนะ แต่กลับดูสถานการณ์เนี่ยมันดูไม่ได้น่า น่ากลัวนะ อย่างเช่นผมเองเนี่ยจำได้ไหมเพื่อนๆ ผมไปเที่ยวต่างประเทศ เมื่อตอนปลายเดือนมีนานะ สถานการณ์พอกลับมาบ้านเราเนี่ยเมษาอะไรเงี้ยไม่น่ากลัว ไม่น่ากลัว แม้จะมีผู้ติดเชื้อเยอะจริงๆก็ตาม แต่ดูสถานการณ์เบาลงนะครับ เราก็เริ่มเปิดมากขึ้น จนตอนนี้แม้แต่กระทั่งการสวมหน้ากากเนี่ยนะ ก็จะบอกว่า เอ่อ ตามสมัครใจ ถูกไหม ตามสมัครใจนะ แล้วหลังจากนั้นเองก็มีข่าว <laughs> เนี่ยช่วงไอ้สักอาทิตย์สองอาทิตย์นี้เองอีกแล้ว ก็มีข่าวเนี่ยว่าเนี่ย BA.4 BA.5 มาละนะ บ้านเราเนี่ยจะเป็นอย่างไร อ้าว วันนี้จะมาคาดเดาให้ฟังต่อพร้อมกับข้อมูลทางการแพทย์ ข้อมูลที่เป็น real real world data นะครับ แต่ก่อนที่จะไปเข้าเรื่องนั้นทักทายก่อน <laughs> ลืมทักทายมาหลายวัน เดี๋ยวแฟนๆเราจะรู้สึกว่าทำไมหมอไม่เรียกขึ้นมาทันที พี่วันเพ็ญสวัสดีครับ แหมมานั่งจิบกาแฟรอเลย คุณยุวดีไม่มาหลายวันนี้ คุณยุวดีนี่รอมาหลายวันเลยใช่ไหม เมื่อวานจัดให้เต็มเลยนะ สามคลิปเลยนะฮะ คุณองุ่น คุณหทัยรัตน์ คุณก้าวเกตนะครับ คุณรัตนะ คุณกิติยา คุณใจแอนทอยนะครับ อาจารย์ปุ๋มนะครับ คุณเหมียว คุณเจี๊ยบ คุณดารุณี คุณสุภาพร พี่อึ่งนะครับ คุณรัตนะ คุณธัญญารัตน์ คุณเจี๊ยบนะ คุณประเสริฐนะ พี่วันเพ็ญถามว่าจะกลับมาเครียดอีกไหม อ่ะ เดี๋ยวจะเฉลยให้ฟังนะ คุณกอบกุล คุณพรทิพย์ คุณรัตเจ คุณออยออย คุณบีบี้ คุณวนิดา คุณปวีนา โอ้ เริ่มเยอะแล้ว ทำไม่ทันละ คุณสำรวย คุณสวง คุณจิรภา คุณอรุณี คุณพรลักษณ์นะครับ คุณณรงค์ คุณวัฒนา และคุณวันเพ็ญ และก็คุณเหมียว โอเคนะ เอารอบนี้แค่นี้แล้วนะครับ คุณตุ้มตุ้มอีกคนอ่ะ แถมมา ขอบคุณมากๆที่มารอติดตาม เอาละ ทีนี้สถานการณ์เนี่ยมันมาถึงจุดที่ว่า BA.4 BA.5 เข้ามา เพื่อนหลายคนก็เลยเริ่มถามแล้วล่ะว่าหมอแล้วมันจะเป็นอย่างไร มันจะเป็นอย่างไรนะ หลักคิดง่ายๆ เวลาที่ผมดูสถานการณ์ในบ้านเราเนี่ยนะครับ เราก็ไปมองประเทศที่เขาเกิดเรื่องก่อนไง ใช่ไหม ผมบอกแล้วว่าบ้านเราเนี่ยก็ตามยุโรปตามอเมริกาทุกครั้งแหละนะ พอยุโรปอเมริกาเกิดเรื่องอีกประมาณสักสองเดือนนะ ประมาณช่วงๆเนี้ยสองเดือนถึงสามเดือนเนี่ยเราก็จะตามเขานะ พอเขาเริ่มสงบผมก็บอกรอได้เลยเนี่ยอีกประมาณสัก สองสาม เดือนเขาก็เริ่มสงบ พอเขาเริ่มถอดหน้ากากผมก็บอกไงว่าเดี๋ยวเราก็ได้ถอดหน้ากากนะ เพราะฉะนั้นหลักคิดอย่างเงี้ยมันค่อนข้างง่าย เพราะว่ามัน มันเป็น มันเป็น เขาเรียกว่ามันเป็น pandemic อ่ะ มัน มัน โรคนี้มันกระจายไปทั่วโลก เพราะฉะนั้นมันไม่ต่างกันหรอกครับเพื่อนๆนะ ไม่ว่าสถานการณ์ที่ อ่า ที่ไหนเกิดขึ้นเนี่ยนะ ถ้ามันเป็น pandemic เนี่ย มันก็เกิดขึ้นกับเราด้วยนั่นแหละนะ ทีนี้เราก็ไปมองสิครับว่า แล้วขณะนี้เนี่ย ที่ยุโรปกับที่อเมริกาเนี่ย เกิดอะไรขึ้นบ้างนะ เขา Lockdown ไหม อ่า เขา Lockdown หรือเปล่า นะ ผมก็ยังไม่เห็นเขาจะรู้สึกว่า Lockdown นะ ผมไปอ่านข่าวตามฟีดต่างๆที่เป็นสำนักข่าวต่างประเทศเนี่ย ก็ยังไม่ได้มีใครที่จะไปตื่นเต้นเรื่องของโควิดนะ อืม นะ แม้แต่กระทั่งประเทศที่บอกว่าอย่างอังกฤษใช่ไหมวันนั้นเนี่ยที่ไปรวมตัวกันงานเทศกาลอะไรสักอย่างนึงอะ คนรวมตัวกันเป็นหลายหมื่นคนเลยนะ แต่ปรากฏว่าแล้วก็เกิด BA.4 BA.5 เนี่ยกระจายนะ ก็ดูแล้วที่อังกฤษเองก็ยัง ยังดูเฉยๆนะ ยังดูไม่ได้ว่าโอ้โหจะต้องมาประกาศเตือนประชาชนกลับมาสวมหน้ากากกลับมา Lockdown อะไรใหม่ ผมยังไม่ได้เห็นประกาศอันนั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถึงตอนนี้ถามว่าสถานการณ์ในประเทศไทยจะเป็นอย่างไร ผมต้องบอกเพื่อนๆให้เบาใจแต่อย่าประมาท เบาใจแต่อย่าประมาทนะ ว่าผมเองคิดว่า Lockdown อะไรอย่างเงี้ย คงไม่มีหรอก ไม่มีหรอก พวกเราคงจะทำมาหากินกันได้ตามปกติ แม้จะมีข่าวบอกว่าไอ้ตัวโอมิครอน BA.4 BA.5 เนี่ย มันติดง่าย มันหลบภูมิ มันลงปอดนะได้มากกว่า BA.1 BA.2 ก็ตามนะครับ แต่ผมก็ยังไม่ได้รู้สึกว่ามันจะดูน่ากลัวนะ แต่อย่าประมาทนะเพื่อนๆ อย่าประมาท อย่าประมาทโดยเด็ดขาด แต่ยังไงก็ตามผมยังไม่มีความรู้สึกว่ามันน่ากลัวเลยนะ ผมเอารูปนี้ให้เพื่อนๆดู ผมเอารูปนี้ให้ดู เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อันนี้เป็น Data ซึ่งผม collect เมื่อกี้นี่เอง <laughs> นะ ผม collect data นี้เมื่อสักครู่นี้เองนะ เอาขยายให้มันใหญ่ได้ไหม ไม่ได้ เอาประมาณนี้นะ โอเค กราฟนี้อะไร กราฟนี้เป็นกราฟที่ผมดูประมาณ สาม ประเทศ สาม ประเทศก็พอนะครับ คือประเทศฝรั่งเศสนะ ฝรั่งเศสนะ ประเทศสหรัฐอเมริกา และประเทศอังกฤษ ซึ่งเราคงจะตามเขาแหละนะ เราคงจะตามเขานะครับ ทีนี้เอาละเราดูกราฟ ผมให้ดู สอง กราฟนี้ สอง กราฟนี้ผมเอามาให้ดูนะ คืออะไรบ้างนะ เอาเดี๋ยวขยายหน่อย ขยายหน่อยนะครับ อันนี้คือ new case กราฟบนเนี่ยคือ new case นะครับ คือเคสที่เกิดขึ้นใหม่ๆนั่นแหละนะว่าเอ่อเกิดขึ้นใหม่เยอะไหมนะ ถ้าเยอะก็อย่างนี้ไง โอมิครอน เห็นไหม อย่างเงี้ย โอมิครอน จำได้นะ โอมิครอนนี่สูงกว่าพวกเดลต้าเยอะเลยใช่ไหมครับ กราฟล่างเนี่ยคือกราฟของผู้เสียชีวิต กราฟของผู้เสียชีวิตนะ new death นะ new death เอา new cases กับ new deaths มาให้เพื่อนๆดู อันนี้ real world นะ กดเมื่อกี้นี่นะ เพื่อนๆเข้าไปหาได้เหมือนกันนะ Our World in Data Our World in Data นะ ภาษาอังกฤษผมออกไทย <laughs> ภาษาอังกฤษสำเนียงไทย Our Our World in Data โอเค นะ เทียบสามประเทศให้ดูนะ อ่า กราฟอันที่ดูสูงๆนี่ฝรั่งเศสนะครับ เส้นสีเขียวนี่อังกฤษนะ แล้วก็เส้นสีม่วงๆนี่คืออเมริกานะ เอาประมาณนี้นะ เพื่อนๆจะสังเกตว่าตอนช่วงโอมิครอนเนี่ยนะฮะ ช่วงโอมิครอนเนี่ย ไอ้กราฟเนี่ยน่าจะเป็นช่วงประมาณ ประมาณต้น อ่า ปลายปีต่อปีใหม่ ประมาณช่วง ช่วงนั้นหรือเปล่าเดี๋ยวนะ June June อ่า อันนี้ อันนี้ อันนี้ตอน หกเดือน หกเดือน อ่า ไม่แน่ใจแล้วกันครับ เขาไม่ได้สเกลมาให้ผมไม่ ไม่พูดดีกว่านะ แต่เป็นโอมิครอนนั่นแหละนะ แล้วก็กราฟนี้นะครับ กราฟนี้นะ กราฟ กราฟล่าสุดนี้นะ ทีนี้เนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตได้เลยว่าที่ฝรั่งเศสเนี่ยนะครับ มีกราฟนี้ใหญ่มากนะครับ กราฟนี้ก็เริ่ม เริ่ม เริ่ม เริ่มใหญ่ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งเป็น wave ที่สอง คิดว่าเป็นโอมิครอน wave สองนะครับ นี่คือโอมิครอน wave ที่สามครับเพื่อนๆ โอมิครอน wave ที่สามเขามาแล้วนะ ทำไมเขามาบ่อยจัง ทำไมเขามาบ่อยจัง เพราะอะไร เพราะฝรั่งเนี่ยเขาไม่ เขาไม่ protection เขา protection น้อยกว่า บอกไม่ protection ไม่ได้ เขา protection น้อยกว่าพวกเรา เพราะฉะนั้นเวลาที่มันเกิดโรคระบาดเนี่ย เขาจะมีโอกาสที่จะเกิดหลายๆ wave ต่อปีเนี่ยมากกว่าประเทศเรา เนี่ยในช่วงเนี้ยนะฮะ เขามา wave ที่สามแล้วนะ เนี่ยผมเชื่อว่าเนี่ย BA.4 BA.5 เนี่ยใช่เลยล่ะ wave เนี่ยนะครับ เนี่ยที่ฝรั่งเศสเกิดละนะ ที่อังกฤษกราฟสีเขียว สีเขียวก็กำลังขึ้น กำลังขึ้นเหมือนกัน ที่อเมริกาก็ขึ้น ขึ้นกว่าช่วงก่อนนะ ถึงแม้จะยังขึ้นไม่เยอะแต่ขึ้นกว่าช่วงก่อน แต่ดูฝรั่งเศสเนี่ยขึ้นจริงๆ เป็น wave สามของเขาอย่างชัดเจนนะ ประเทศไทยเอาถามว่า new cases จะเป็นสาม wave อีกไหมเหมือนเขาไหม อันนี้ อันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าผมคิดว่าไม่น่าเป็นสาม wave น่าจะเป็นอย่างมากก็สอง wave ถ้าเทียบกับช่วงเวลาของเขานะครับ เพราะว่าประเทศเราเนี่ยมี protection ที่มากกว่านะ เพราะฉะนั้นถ้าเขาสามอะผมว่าเราสอง ปีนึงเนี่ยคาดไปทั้งปีเนี่ยนะ ผมว่าบ้านเราเนี่ยเต็มที่เนี่ยไม่น่าเกินสาม wave ใหญ่นะ อาจจะมีสอง wave คิดว่าสอง wave คิดเองนะ <laughs> คิดเอง คิดเอง น่าจะสอง wave นะ แต่ว่าไม่ ถ้าจะมีมากอีก wave นึงก็จะไม่น่าจะเกิดคลื่นยักษ์อีกสาม wave และแต่ละคลื่น เพื่อนๆสังเกตดูแต่ละคลื่น มันต่ำลงนะ ต่ำ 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 นี่คือลักษณะของโอมิครอนนะครับ แม้ว่ามันจะกลายพันธุ์ก็ตามนะ มันก็เป็น wave ที่ เป็นคลื่นยักษ์ที่มันต่ำลงนะครับ โอเคนะ อันนี้คือ cases จำนวนเคสต่อวันรายใหม่ๆนะครับ ทีนี้มาดูเคสอย่างเดียวไม่ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะดูน่ากลัวเกินไป <laughs> เพราะฉะนั้นผมต้องเอา death มาให้ดูด้วย death death คือตายอ่ะ ถ้า peak สูงก็ควรจะต้องตายเยอะนะ ถ้าดูโรครุนแรงถูกไหม ดูโรครุนแรง peak สูงก็ต้องตายเยอะ อ่ะ เพื่อนๆลองมาดูสิครับ อันนี้คือ death นะ ที่ ที่ฝรั่งเศสนี่อันนี้ตายน้อยนะ ถือว่าตายน้อยกว่าอเมริกานะ ไอตอนเกิด wave โอมิครอน เห็นไหมอเมริกาเนี่ย แม้ว่าไอ้ wave เนี่ยมันจะดูเตี้ยกว่าฝรั่งเศส แต่อัตราเสียชีวิตที่อเมริกาเนี่ยสูง นะสูงกว่านะอันนี้เทียบแบบสัดส่วนหนึ่งล้านประชากรแล้วนะคือเท่ากันเลยนะเทียบว่าเท่ากันสมมติมีล้านคนเนี่ย นะแปลว่าอะไรครับแปลว่าสาธารณสุขของทางฝั่งยุโรปทางทางยุโรปทางอังกฤษเนี่ยนะสามารถที่จะป้องกันผู้เสียชีวิตได้มากกว่าที่อเมริกานะในเวฟที่ผ่านมานะครับในช่วงนี้นะ และมันก็เกิดครั้งที่สองเกิดขึ้นนี่ที่อังกฤษเนี่ย ครั้งที่สองที่อังกฤษเนี่ยนะโอ้นี่ตอนนี้เลยละมั้งเนี่ยจูนเนี่ยนะล่าสุดนี้เลยแหละนะเขาเกิดเวฟนี้แล้วเขาก็เริ่มลงแล้วนะครับนี่เริ่มลงแล้วนะ นี่จูนยี่สิบห้าด้วยนะนี่เขาเริ่มลงแล้วนะครับ อันนี้คือคนตายนะคนตายเริ่มน้อยลงแล้วเพื่อนๆดูในขณะที่เวฟเขากำลังสูงๆเนี่ยนะครับเวฟกำลังสูงๆเนี่ยคนตายเนี่ยเขาไม่ได้สูงนะ คนตายเขาไม่ได้แบบ สูงขึ้นไปเหมือนช่วงช่วงนี้เห็นไหมช่วงนี้เนี่ยเวฟไม่สูงนะติดเชื้อไม่เยอะนะแต่ตายเยอะ แต่ตายเยอะเห็นไหมไอตอนนั้นตอนใหม่ๆเนี่ย แต่ตอนนี้ไม่ใช่เลยนะสถานการณ์เนี่ยต่างกันเลยนะครับต่างกันเลยนะแม้จะมีการติดเชื้อใหม่เพิ่มขึ้นก็จริงแต่อัตราตาย เนี่ย ไม่ได้เยอะขึ้น แปลว่าอะไรครับเพื่อนๆ ก็แปลว่า ไม่ว่าข่าวเนี่ยจะออกมาว่าอย่างไรก็ตามอะ ว่าไอ้ตัว BA.4 BA.5 เนี่ยมันดูน่ากลัวน่ากังวลจังเลยนะติดเชื้อง่ายขึ้น ลงปอดง่ายขึ้น นะ ตายเยอะขึ้น ตามข่าว แต่พอเรามาดู Data จริงๆเนี่ย มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะ ในยุโรปมันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะ ในอเมริกาก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะเพื่อนๆลองดูสิอัตราตายเขาก็อยู่อย่างเนี้ยเห็นไหมฮะนี่คือล่าสุด เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่านะ เราใจเย็นๆ <laughs> เราใจเย็นๆรอดูสถานการณ์ รอดูสถานการณ์ไปนะผมใจผมอะคิดว่าอันนี้ต้องบอกนะว่าเป็นความคิดนะ ว่ามีเวฟคลื่นใหญ่ขึ้นมาใหม่ไหมผมเชื่อว่าน่าจะมี อันนี้ predict พยากรณ์อีกแล้วนะคิดว่าน่าจะมี แต่คลื่นนี้ไม่ใหญ่เท่าคลื่นที่ผ่านมา ไม่ใหญ่เท่าคลื่นที่ผ่านมาแน่ๆครับเพื่อนๆคลื่นที่ผ่านมาผมว่าใหญ่สุดแล้วไอ้ตัวโอมิครอนตอนออกมา ช่วงต้นๆปีนั่นนะนะจนถึงตอนนี้ลากยาวมาจนจะเป็นขาลงชัดๆเมื่อตอนเมษาเนี่ยนะ นั่นนะต้องใหญ่สุดแล้วล่ะในปีนี้ ถ้าจะมีอีกก็ไม่ใหญ่เท่าเดิมนะครับอาจจะไม่ถึงครึ่งของของของความสูงของกราฟไม่ผมว่าไม่ถึงครึ่งอ่ะถ้าผมว่าไอ้ตัวแม้แต่ BA.4 BA.5 มาก็ตาม ผมว่าประมาณหนึ่งในสามไม่น่าเกินนั้น แล้วถามว่าอัตราเสียชีวิตจะเป็นอย่างไร ผมก็ว่าไม่สูงเท่าเก่า นะไม่ได้ประมาทเขาแต่ว่าผมคิดว่าไม่สูงเท่าเก่าเพราะฉะนั้นอาจจะมีผู้สูญเสียยังไงก็ต้องระวัง ต้องระวังกลุ่มผู้สูงอายุหกศูนย์แปดระวังกลุ่มเด็กเล็กที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน สองกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เราต้องระวัง ระวังเอาไว้นะครับ ส่วนคนทำงานฉีดวัคซีนแล้ว สาม เข็ม สี่ เข็ม ผมว่าเฉยๆ ผมว่ากลุ่มเนี้ยติดก็เฉยๆ ใจผมนะ <laughs> อย่าประมาทนะ ยังไงก็ต้องย้ำไปย้ำมานะ อย่าประมาทนะ อ่า แต่กลุ่มที่ต้องระวังคือ หกศูนย์แปด นะ กลุ่มนี้อาจจะสูญเสียได้นะครับ แล้วก็กลุ่มเด็กนะ อันนี้คือการพยากรณ์นะครับ จริงหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่พยากรณ์ตามความ ตามความคิดที่เป็นหมอแล้วก็ตาม Data เท่าที่เห็นในปัจจุบัน ถัดมาทีนี้เราจะใช้ชีวิตกันอย่างไร อ่ะ เพราะฉะนั้นการพยากรณ์ต่อมาว่า Lockdown ไหม ผมก็คิดว่าไม่ Lockdown ผมคิดว่าไม่มี Lockdown ทีนี้พยากรณ์ต่อการใช้ชีวิตเราจะเป็นอย่างไร ผมคิดว่าอย่างนี้นะครับ เราต้องใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุข ไม่ว่าสถานการณ์อะไรที่จะเกิดขึ้นก็ตาม พวกเราจะต้องใช้ชีวิตกันให้มีความสุขนะ มีความสุขนะ ทำอย่างไร มีความสุขก็อย่ากังวล อย่าเครียดมากจนเกินไป มีกิจใดที่ต้องทำก็ออกไปทำซะนะ แต่การที่จะออกไปทำกิจต่างๆเหล่านั้นนะครับ ถ้าเป็นไปได้ ถ้าไม่ได้รู้สึกว่ารบกวนอะไรมากจนเกินไป ไอ้นโยบายความอนามัยส่วนตัวนะ ใส่หน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆ เว้นระยะห่าง ถ้ายังพอทำได้ และไม่ได้รู้สึกว่าอึดอัดมากจนเกินไป ผมก็สนับสนุนว่าเพื่อนๆก็คงทำไปก่อนเถอะนะ ไอ้ ไอ้สิ่งเหล่านี้มันยังไงมันก็ป้องกันเราได้ อันนี้กลุ่มวัยทำงานก่อนนะ ในวัยที่ ในวัย วัยรุ่นถึงวัยที่ก่อน หกศูนย์แปด เพื่อนๆก็สามารถที่จะออกไปทำกิจกรรมต่างๆได้นะ วัคซีนถ้าฉีดไปแล้ว สาม เข็ม สี่ เข็มนั่นแหละก็โอเค โอเคแหละไม่เป็นไร ออกกำลังกายให้ร่างกายเราแข็งแรงเอาไว้ ใครกลัววัคซีนมากๆจะบอกยังไม่บูสต์ในกลุ่มนี้นะ เฉพาะในกลุ่มเนี้ย ผมก็ว่าก็แล้วแต่นะ ก็แล้วแต่นะครับ ก็แล้วแต่ท่านต้องพิจารณาเอง ถ้ากลัวโรคก็บูสต์ ถ้ากลัววัคซีนก็อย่าบูสต์ <laughs> แล้วแต่ท่านนะ ต้องพิจารณาเองนะครับ หลายคนติดเชื้อไปแล้ว ในติดเชื้อไปแล้วก็ถือว่าท่านได้ภูมิธรรมชาติ แม้จะมี paper ออกมาบอก BA.4 BA.5 ไม่สน ติดแล้วติดอีกอะไรก็แล้วแต่ละ แต่ผมว่ายังไงก็ตามอ่ะ การติดเชื้อไปแล้วนะก่อนมีผลแน่นอน มีผลที่ดีกับท่านแน่นอน ทีนี้ยังมีสองกลุ่มที่น่าเป็นห่วง คือกลุ่มเด็ก เด็ก เด็กน้อยกว่า ห้า ปี พวกนี้บางคนเนี่ยยังไม่ได้ฉีดนะ หลายคนยังไม่ได้ฉีด หรือว่าวัคซีนกำลังจะ approve อะไรก็แล้วแต่ อันนี้ถ้าก็บอกว่าเราป้องกันเด็กกลุ่มนี้ให้ดีก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ถ้ามีวัคซีนขึ้นมาได้พร้อมจะไปฉีดนะ ผมก็สนับสนุนว่าสำหรับคนที่ไม่กลัวนะ ก็ไปฉีด อันนี้คือกลุ่มเด็กน้อยกว่า ห้า ขวบ ทีนี้อีกกลุ่มหนึ่งที่ต้องพูดถึงคือกลุ่ม หกศูนย์แปด กลุ่ม หกศูนย์แปด เนี่ยก็คือมากกว่า หกสิบ ปีมีโรคประจำตัว คนท้องนะ กลุ่ม กลุ่มนี้เรารู้อยู่แล้วว่าโควิดเนี่ยไม่ชอบคนกลุ่มนี้นะ แต่คนกลุ่มนี้ในบ้านเราเนี่ยเอาจริงๆโดยส่วนใหญ่เนี่ยได้รับการฉีดวัคซีนไปมากแล้วพอสมควรด้วย มากพอสมควรแล้วด้วยนะครับ นะ ถามว่าเนี่ยจะมีคนถามตลอด เข็มสามไหม เข็มสี่ไหม นะ เข็มสามไหม เข็มสี่ไหมเสมอ เต็มเลย ผม ผมเอาความคิดเห็นนะ ความคิดเห็นนะ ผมไม่ต้องย้ำเพื่อนๆ ผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคติดเชื้อหรอก แต่ว่าเอาโดยความคิดเห็นของหมอ หมอบ้านๆ หมอทั่วๆไปก็แล้วกัน ใครที่ยังไม่เคยได้ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เลยนะครับ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ก็คือ Pfizer หรือ Moderna ใครที่ยังไม่เคยได้ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เลย ไปฉีด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เถอะสักเข็มหนึ่ง <laughs> นะ ไปฉีดเถอะผมว่าได้ประโยชน์นะครับ นะ ส่วนใหญ่กลุ่มนี้เราจะได้ AstraZeneca มาก่อน สอง เข็มถูกไหม นะ ถ้า ถ้าแบบบางคนยัง virgin ต่อ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ มากๆเนี่ย ผมว่าท่านไปรับ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เถอะเป็นเข็มสาม นะครับ นะ อย่างน้อยถ้าถึงตอนนี้ท่านยังไม่ได้ฉีดนะ แต่บางคนบอกได้ไปแล้ว คุณหมอได้ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ไปแล้วนะ นะ เอายังไงต่อเข็มสี่ไหม ถ้าได้ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ไปแล้วหนึ่ง โดยมี Astra สอง เนี่ย ผม ผมในความรู้สึกผม ผมว่าท่านปลอดภัยมากพอสมควรละ แต่ถ้าถามว่าจะเอา เอ็ม อาร์ เอ็น เอ สักเข็มได้ไหม ถ้ามันห่างจากเข็มแรกไปสักหกเดือนแล้วเนี่ย ผมว่าน่าสนใจนะ ผมคิดว่าน่าสนใจทีเดียว อย่างคุณพ่อคุณแม่ของผมเองเนี่ย นะครับ เนี่ยป้าม้าเนี่ยดูอยู่เนี่ย ป้าม้าผมเนี่ยได้ AstraZeneca ไปสองเข็มนะฮะ ผมมากระตุ้น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ intradermal ครั้งหนึ่งนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยผมได้ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ full dose อีกหนึ่งครั้งนะ เพราะฉะนั้นป้าม้าผมเนี่ยก็สี่เข็ม เป็น เป็น viral vector สอง เป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ สอง ผมถือว่าท่านปลอดภัยมากพอสมควรนะ โอเคนะ นี่คือตัวอย่างของผม เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างเพื่อนๆจะทำตามหรือไม่ทำตามก็ได้ แต่ผม ผมคิดอย่างนี้ ผมมีวิธีคิดแบบนี้ของผม เอาทีนี้อีกกลุ่มหนึ่ง หกศูนย์แปด ที่ โอ้โห เจ๋งอ่ะ ได้ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ มาสามแล้วอ่ะ นะ จะเอาสี่ไหม <laughs> จะเอา เอ็ม อาร์ เอ็น เอ สักเข็มไหม กลุ่มนี้เนี่ยมีรายงานว่าการกระตุ้น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ อีกเข็มหนึ่งเนี่ยนะ ที่ห่างสักหกเดือนนะ อย่างน้อยสักหกเดือนเนี่ยนะครับ จะกระตุ้นให้ภูมิของท่านสูงขึ้นได้ เต็มที่เลยในอีกสามสัปดาห์นะ หลังจากฉีดยาเข็มสี่ และภูมิก็จะเริ่มตกลงภายในสิบสัปดาห์ อืม ประมาณนั้นตัวเลขว่าอย่างนี้ พอผ่านไปสักสองเดือนครึ่งเนี่ย ถ้าท่านบูสต์เข็มสี่ไปก็ตามเนี่ย นะ มันก็จะลดลง มันก็จะลดลง เพราะฉะนั้นคุ้มหรือไม่คุ้ม คุ้มหรือไม่คุ้ม พิจารณาดู พิจารณาดูเอาเองนะ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ มาสามเข็มเนี่ยนะ กลุ่ม เอ็ม อาร์ เอ็น เอ สามเข็มเนี่ย ใจผมนะ เอา เอาแบบผมนะ ผมคิดว่า ผมคิดว่าปลอดภัยมากนะ ผมคิดว่าปลอดภัยมากนะ แต่ถ้ามันห่างจากเข็มสามไปอีกหกเดือนแล้วเนี่ย ผมคิดว่าจะเข็มสี่เนี่ย ก็ถ้าไม่กลัววัคซีนก็น่าสนใจ แต่ถ้ากลัววัคซีนแล้วเราก็ไม่ฉีดก็แล้วแต่ เราก็อาจจะปิดหน้ากากไม่ไปสังคมอะไรมากมายก็แล้วกัน อันนี้เป็นคำแนะนำส่วนตัวของ ของแพทย์ทั่วไปธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนะ ไม่ใช่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะ ถ้ามีผู้เชี่ยวชาญมาแนะนำท่านอาจจะต้องไปเชื่อผู้เชี่ยวชาญอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ โดยสรุปวันนี้ หลังจากที่มีข่าว BA.4 BA.5 มาทำให้อกสั่นขวัญแขวนกันเพิ่มขึ้นเล็กน้อย อืม ไม่เล็กน้อยหรอก บางคนก็รู้สึกเครียดมากนะ วันนี้ผมเอาตัวเลขมาให้ดูนะครับว่า เออ BA.4 BA.5 คงจะมา มาไทยแหละ ไม่ต้องกลัวหรอกมาแน่อยู่แล้วนะ เปิดประเทศด้วยนะ มาแน่อยู่แล้ว แต่การมาของเขาเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้ผมส่วนตัวรู้สึกกลัวเขามาก แม้ว่าจะมีข่าวว่าติดมาก ติดง่าย ติดแรงลงปอด วัคซีนกันไม่ได้ก็ตาม แต่ความรู้สึกผมไม่ได้รู้สึกว่า ไม่ได้รู้สึกว่าผมกลัวมากขึ้นเลยนะ เอาจริงๆนะ ความรู้สึกของผมนะ ผมไม่ได้กลัวมากขึ้นเลยนะ กลัวโรคนะ หมายถึงว่ากลัวโรคนะ ไม่ได้กลัวมากขึ้นเลย ในความรู้สึกของผมนะครับ อ่า พยากรณ์ไปแล้วว่าคงจะมากขึ้น คงจะมีเวฟถัดมา แต่เวฟนี้จะไม่สูงเท่าเวฟเดิม คนเสียชีวิตอาจจะมีบ้าง แต่ว่าไม่เยอะ เอาตัวเลขมายันให้ดูด้วยว่าในต่างประเทศก็เป็นอย่างนี้ การป้องกันเราป้องกันกันอย่างดี เต็มที่ก็แล้วกัน ถ้าทำได้ ถ้าทำไม่ได้รำคาญสุดๆ ก็หลีกเลี่ยงที่ฝูงชนเอาไว้นะ การป้องกันอีกวิธีหนึ่งคือการวัคซีน การฉีดวัคซีน อย่างที่บอกไปสรุปแล้วก็คือใครไม่กลัว สรุปอย่างนี้เลยนะ ใครไม่กลัววัคซีน จะฉีดก็ฉีด ฉีด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ก็แล้วกัน ให้ห่างจากเข็มเดิมสัก หก เดือน ใครกลัววัคซีนป้องกันตัวเองเยอะๆ นะ ป้องกันตัวเองเยอะๆ นะ ใครที่ยังไม่เคยฉีด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เลย อันนี้อยากให้ไปฉีด พูดจริงๆเลย อยากให้ไปฉีด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ อันแต่นี้ท่านต้องตัดสินใจเองนะ อ่า เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ก็คือ Pfizer หรือ Moderna นะครับ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้เท่าที่ผมจะพอสรุปความคิดมาเล่าให้เพื่อนๆฟังได้นะครับ ก็ถ้าเคยติดเชื้อ อ้าว มีอีกกลุ่มหนึ่ง อ้าว เคยติดเชื้อมาแล้ว ซึ่งตอนนี้เยอะด้วย ถ้าเคยติดเชื้อมาแล้วหายแล้ว ผมว่าอย่างนี้นะ ผมถือว่าเป็นวัคซีนเข็มหนึ่ง ผมถือว่านั่นอีกหนึ่ง นั่นเป็นอีกหนึ่งเข็มของวัคซีนของท่าน ให้คิดอย่างนี้ก็แล้วกัน แล้วท่านก็พิจารณาเอาเหมือนเข้าไปสูตรเดิมนะว่าจะเอาอย่างไรต่อไปนะ ถึงการติดเชื้อครั้งนั้นถือว่าได้ฉีดวัคซีนไปแล้วหนึ่งเข็มในตอนนั้นก็แล้วกันนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์และฝากเพื่อนๆช่วยกันแชร์ด้วยนะ ไปดับความเครียดดับความกังวลของท่านอื่นๆด้วยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เพื่อนๆครับ อย่าลืมครับ ผมเป็นเพื่อนของท่านคนหนึ่ง ท่านมีเพื่อนที่เป็นหมอ Your friend is a doctor ขอให้ทุกท่านแข็งแรงและมีความสุขนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ